เดินทางมาหาคุณแม่จันงวดที่ผ่านมาโอ้ยมันบอกเก้าห้าศูนย์ถ้าพอได้กลับหัวไปเลขหกเนาะตัดเหรียญมีโชคแน่นอนครับผมตัวงวดแห่งจ๋าครับผมว่า จ๋าครับพระธุดงค์ครับผมเดินทางมาจากท่านเขมรผมโอ้ยมาบอกแม่จัน เลขสามตัวหางเดียวครับผมสองตัวหางหนึ่งเอาเดี๋ยวไปฟังมือน้ำกันสิถูกอกถูกใจแต่ไม่ใช่แฟนจองหรือบ่เดี๋ยวพอเที่ยงอย่างพี่ให้น้องไปฟังจากปากแม่จันเนาะครับผมเนาะยืนถ่ายแล้วโอ๊ยฝนกระตกมากครับผมเนาะฝนกระตกมากเอาเดี๋ยวไปฟังเมืองน้ำกันครับว่าเป็นเลขตัวไหนชุดไหนแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่จันสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
<coughs> เก้าห้าศูนย์เนาะ ถ้า
เก้าห้าศูนย์
ถ้าตัดเลนหมุนกลับหัวกลับหางก็ถือว่าถืออยู่ได้บ่าวแอม
มีโชคครับ
เออเนาะเก้าห้าศูนย์
ขั้นตามแม่ตัดเลนครับเก้าห้า
<coughs> เอา มาว่ากันครับผมเพราะว่าพอเที่ยงกับบ่าวแอมกันมีเลขเก่าย่ำได้สิมักสิบอกอยู่ตลอดว่าเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะครับผมเนาะถ้าท่านได้ตัดและก็หมุนกลับหัวเป็นเลขหกก็คงจะมีโชคมีลาภกันอยู่
ครับ
เห็นว่าโอ้งวดนี้ฝันดีแห้งได้ว่าสันแม่นบ่แม่จัน
แม่น
โอ้ย ฝันว่าจังไดเนี่ยครับงวดนี้
ฝันว่าได้ไปนา ไปเห็นพระธุดงค์เพิ่นเลย นั่งในเถียงนาเพิ่นก็เลยบอกเลข
พระธุดงค์
พระธุดงค์
พระธุดงค์เพิ่นมาแต่ไสครับ
เพิ่นมาตั้งแต่สุรินทร์
โอ้ มาแต่ทางเขมรผู้ที่สั่น
มาแต่ทางเขมรพุ่น
โอ
อื้ ม
เพิ่นมานั่งอยู่เถียงนาเพิ่นก็เลยบอก
เพิ่นมาปรากฏอยู่เถียงนา
เพิ่นนั่ง
แม่น
นั่งอยู่เถียงไผเถียงคุณแม่จันบ่ครับ
แม่นนั่งเถียงแม่
ครับ
อืม
เพิ่นเลยบอก บอกบอก ศูนย์สี่สามสองห้า
ศูนย์สี่สามกับสองห้า
กับสองห้า
อืมศูนย์สี่สามสองห้า เพิ่นมาจักองค์ครับแม่จัน
เพิ่นมาสององค์
มาสององค์
เพิ่นก็บอกเรื่องเดียวกัน
มาว่าว่าคือกันเลย
เว้าคือกันเลย
อืม
เพิ่นให้คือกันเลย
ครับ อืม เป็นหยัง
พระเฒ่าพระเฒ่าหรือพระหนุ่มครับ
พระเฒ่า
โอ้ครับผม
เป็นหยังเพิ่นคือมามาได้มานั่งอยู่อันอันเถียงหน้าแม่จัน
เพิ่นออกจากที่ปราสาท
โอ
เพิ่นก็
้
ลัดมาเห็นแม่ยายเพิ่นก็เลยเข้าไปเถียงนา
แสดงว่าหน้าแม่จันนี่อยู่ใกล้พิภาษาแม่นบ่
ใกล้ที่ปราสาท
อือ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 
โอ้คุณสิไปนั่งในป่าซะเอาก็ได้ได้ครับ
แม่น ก็สิมานั่งในป่าช้าน่ะเพิ่นต้องอยู่จังซั่นล่ะพระ
ครับ
พระธุดงค์เพิ่นมักจะจังซั่นเพิ่นจะบ่อยู่ดอกน้ำตรงไร่ตรงนา
แม่
อืม
อืมเพิ่นย่างไปเห็นเพิ่นก็เลยพักผ่อนเพิ่นก็เลยบอก
อื ม อื
เพิ่นสิโพดสิพายก็บ่ฮู้นำเพิ่นละ
ม ครับ
เป็นโผดภายล่ะครับสามตัวปานนี่เนาะครับเนาะ
มาว่าแล้วโผดภายคักๆนะเนาะเลขสามตัว
ครับ
พระธุดงค์
ตัวไหนก่อครับครับ
ศูนย์สี่สามสองห้า
ศูนย์สี่สามกับสองห้าพระธุดงค์มาจากทางเขมรเด้อครับผมท่านผู้ชม มาจากทางสุรินทร์พุ่นละฟังต่อเขตกับเขมรพุ่นละครับผม โอ้เพิ่นมาปักเพิ่นก็สิมาปักกดอยู่หั่นละเนาะอยู่พิภาษาน่ะเนาะ
แม่นเพิ่นไปเห็นยายเพิ่นก็เลยพักผ่อนนำก็เลยบอก
อื ม อื
เพิ่นสิโปรดสิไปก็บ่ฮู้นำเพิ่นล่ะ
ม
ครับ
เพิ่นมาโปรดมาผายแม่จัน ครับผมเลขสามตัว หางหนึ่งสองตัวหางหนึ่งครับผมศูนย์สี่สามกับสองห้า อืม
เพิ่นมาสององค์บ่ครับ
มาสององค์
บ่กันเก่าสองไว้นำได้บ่ครับพ่อเทือง
พระบ่แม่นเก่าเด้
ค่ะกาแฟ
โอ้พระแปดบ่ครับ
แม่นพระบ่ได้เก่าเด้
อืมบ่โอ้พระแปดเนาะ
ค่ะแปด
พระแปด บ่แม่นเก่า
เก้าสองมาก็ออกไปว่าหัน
บ่
ค่ะ
อ้าวบ่เป็นหยังครับเอาตามเพิ่นบอกนี่ล่ะเนาะครับแม่จันเนาะ
ตามเพิ่นบอกกันล่ะก็จะเอาพระสององค์ก็จะมีก็สิมีแม่จันอีกก็สิหลายอีก
แม่นตามเพิ่นบอกล่ะค่าเพิ่นให้โชคเฮาก็บ่ฮู้ล่ะ
อืม
ค่าโชคดีก็สิถูกนำเพิ่นก็บ่ล่ะ
แม่นๆๆครับ
แม่เนาะ
อืม
หามีโชคมีดวงเพิ่นมาบอกฮอดเฮือนฮอดโอ้มาบอกฮอดอัน อันจังหวัดศรีเกษผีมัน
ค่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
วาย
เพิ่นสิเอาเลขมาแต่ไสล่ะในในปราสาทน่ะนะเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็สินั่งในปราสาทนะเพราะเพิ่นไปอยู่หั่น
อืมนั่งฟังไมค์เอาก็ได้ครับ แม่นๆ เป็นจังไดครับปู่พญานาคบอกเลขบ่ครับเพิ่นมาหาบ่ครับปู่
ปู่บ่มาหาแล้วตอนนี้มาแล้วเพิ่นสิมา
บ่โอ้
อืม
พระมาก่อนเนาะ
พามาก่อน
เอ้า
เป็นเรื่องดีครับ
องค์ปู่พญานาคเพิ่นก็มากราบพระได้คือกันนั่นตัวเพิ่นก็นี่
มากราบอยู่แต่เพิ่นเพิ่นบ่มาเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เพิ่นบ่มาบอกอืมครับๆๆ
อืม ครับ
มีแต่อันพระธุดงค์มา
พระธุดงค์
มีพระธุดงค์มา อีเป็นงวดใหม่ติ
อืมครับผม
แม่จันว่าเป็นพระอีหลีอยู่บ่ คิดว่า
ก็พระอีหลี
พระอีหลีบ่
พระอีหลี
อื ม ครับผมอ่ะพระอีหลีกับพระอีหลีเนาะเพิ่นมาให้โชคให้ลาภกับแม่จันแล้วครับผมศูนย์สี่สาม
เออพระอีหลี
ศูนย์สี่สามกับสองห้าเลขมีเท่านี้ครับผมสามตัวหางหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่งให้แม่จันเพิ่นยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะนี่เด้อครับผมท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปเบิ่งหันนะพี่แม่ ศูนย์สี่สามเป็นพระธุดงค์มาจากจังหวัดสุรินทร์ติดต่อเขตกันกับเขมรครับผมเดินทางมาธุดงค์มา มาเห็นผีปราสาทข้างหน้าแม่จันก็สิปักกดอยู่หันละครับผมก็จะนั่งสมาธิไปเพิ่นก็จะได้ตัวเลขมั้งอาจจะมีสิ่งลี้ลับมาบอกเพิ่นก็ได้พ่อกังเว้นมาเห็นแม่จันไปหน้าก็เลยย่างมาหาอยู่เถียงหน้าครับผมโผดผายว่าซั่นโผดผายเด้อโยมจันว่าซั่นศูนย์สี่สามลองไปเบิ่งเอาลองไปเบิ่งเนาะกับสองห้าไผมักคือแม่จันกะลองแคปหน้าจอไปเบิ่งครับผมศูนย์สี่สามเด็กหางเดียวเป๊ะๆสามตัวสองตัวกับหางเดียวสองห้า แต่ว่าท่านได้มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับผมศูนย์สี่สามนี่ขอให้ถือสามตัวตรงๆจังๆเนาะครับผมเนาะสองห้านี่ถือจังๆร่ำรวยเงินทองสบู่ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีมีตังใช้กันทุกๆคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับฝนครับผมพอฝนกระไรกลมากเนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับผมแต่ก่อนจากกันนี่ครับผมพอเที่ยงกามีของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผมของซอยขาดซอยขายนะครับผมเนาะสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีผู้ใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณครับแม่จันขอบคุณครับ
คนที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปล่องใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ มเป็นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่ใบไม้คูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา